สวัสดีครับพี่น้องครับ เอ้ย มื้อนี้มาในชุดสีชมพูเหลี่ยมยาบๆ คือเก่าเหมือนเดิม จ้า ครับ ไปไหว้พระครับ
เสียงบ่ไหว เพราะว่าเสียงมันบ่รอด
เอฟซีเดินทางตรงมาจาก กทม. เลยพ่อเนี่ย ป้าด คุณพ่อศักดิ์ชัย และคุณนายไหมครับ เฮ้ย สุดยอดอีหลี กำลังใจไหม ครับ ส่วนทางนี้ก็ ถ่ายมื้อนี้ ตัดมื้อนี้ ปล่อยมื้อใดบ่นี่
ไม่นิ่งเท่าไหร่เนาะ สั่นๆ ก็สั่น
อ๋อ มันจำได้ครับ มันจะมี
ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ ทางช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับ กำลังตรวจทานงานนะครับ
ขอเวลาตัดสักหลายๆ วันหน่อยครับ
18 18 แล้ว
เอา 18 แท้ที่ไหน จะได้บอกพี่บอกน้อง
ใช่ใช่ เพลงนี้ปล่อยวันที่ 18 เพลงว่าศิวดลปล่อย 28 แทนแล้ว
บัตรกลุ่มปิดผมข้อมูลยังบ่แน่น
บัตรกลุ่มปิด เริ่มวันที่ 16 ถึงวันที่ 22 6 วัน เหมาเลยครับ 499 ตกวันละ 83 บาท คุ้มเกิน ซื้อบัตรเหมาเลยทีเดียว 499 หรือ 500 อ่ะ
ครับ
หลายคนบ่นมา 500 แล้วก็วันธรรมดา 1 วันก็เป็น 99 แต่ว่าสัตว์ซื้อบ่เหมาก็ตก 600 เห็นว่า 6 มื้อ
แม่น
อันนี้บัตรเหมาเพียง 499 บาท
499
แต่ว่าสัตว์ซื้อเทื่อละ 3 มื้อเห็นว่า 3 วันก็ 260 บาท
260 บาทพี่น้อง เริ่ม 16 17 18 แล้วก็ 20 21 22 ครับ 6 วัน หลังเวทีก็ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ แต่ว่าอยู่หม่องเวทีก็เป็นปูนดีอยู่ครับ ค่อยย่างนะลูก ขี้ตม ขี้ตม โอ้ยเพลงนี้ม่วนได้พี่น้องครับศรีสะเกษเพชรบ้านแพง แต่คำ ว่ามวน มันม่วนอดบ่ได้ เต้นพร้อมถ่ายคลิปพร้อม ภาพสั้นเนี่ยนะพี่น้องครับทั้งเต้นทั้งถ่ายคลิป นี่ก็ถ่ายคลิปแบบมีความสุข เป๊ะทุกอย่างครับเสื้อผ้าหน้าผม ไปลูกไปเฮงเฮงปังปังโชคโชคมันมัน
เอามาจะใส่อีก เอามาจะใส่อีก ว่า ลาตกตก โอ้ย ไปแล้วเราพูด
ลาตกตุ่ม บายบายไปโชคโชคมันมัน เฮงเฮงปังปัง ไปพี่น้องไปเบิ่งข้างๆครับไปจอบเบิ่ง โอ้ยพี่น้องตบมือกัน สวดสวดเลยครับหน้าเวทีครับ ภูมิใจดีใจนะพี่น้องชาวศรีสะเกษนะครับมีโชว์ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง โอ้ยเธอโบคู่ครับพี่น้องครับ อันนี้แหละบักไงกุ้ง
คิดฮอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่ คนเอิ้นน้องว่านางไอ อ้ายก็ได้ฉายาผาแดง
มีแววมีแวว เดี๋ยวไปพิมพ์เสียงบนเวทีเลย
สวัสดีจ้า หนูชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง มาจากจังหวัดศรีสะเกษจ้า หล้าขอเว้าเรื่องราวของหล้าจักหน่อยเด้อจ้า แต่กี้หล้าเป็นเด็กน้อย หล้าก็หาเลี้ยงวัว รดสวน ช่วยอีแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดซาน เฮ็ดไปตามประสาเด็กน้อย หลังเลิกเรียนหล้าก็ไปหาร้องเพลงตามตลาดนัดจ้า ที่บ่รู้ว่าอนาคตหล้าสิเติบโตใหญ่ไปเป็นหยัง หนูก็มีความฝันคือกันกับหลายๆคนจ้า อยากจับไมค์ร้องเพลงบนเวทีหมอลำคณะใหญ่ๆ และแล้วมื้อหนึ่งหนูก็เห็นบอสโจรับสมัค มักร้องทางเฟซ พ่อโจเลยถามหนูว่าอีหล้าร้องลำเป็นบ่ หนูก็เลยตอบพ่อไปว่าบ่เก่งปานใดดอกจ้า แต่หนูก็สู้เพื่ออนาคตที่ดีของครอบครัว พ่อโจ พ่อหัวหน้าวงเพิ่นเลยตอบรับหนูให้หนูไปหาอยู่หลังเวที หนูกับแม่เลยไปหาพ่อโจอยู่หลังฮ้าน เทสเสียงบนเวที จากมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้ หล้าก็ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนเด้อจ้า ที่สู้มานำหล้า บ่ว่าหล้าสิเจอปัญหาอิหยังก็ช่าง พ่อพ่อแม่แม่ FC ก็คอยเป็นกำลังใจ
เอาเดี๋ยวไปต่อกันคลิปหน้าเวทีครับ
คอยเชียร์คอยสนับสนุนหล้าอยู่ตลอด แล้วก็คอยอยู่เคียงข้างหล้า บ่ว่าหล้าสิเป็นจั่งใด ขอบคุณหลายหลายจ้า
จากสีรากหญ้าสู่ธิดาลำเพลินดาวรุ่ง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง จากสองรางวัลลูกทุ่งอวอร์ด6 ชุดลูกสาวของ
เด็กตาดำดำก็วุฒิ ม.3 จบกศน.ภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่รักได้มีที่พึ่งที่หวัง ให้ชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีใจบ่มีอยากเป็นหมอลำเก็บคำเก็บทุน ม.3 ยางลำใจ บอกคำความฝันของนำลูกหลานในเส้นทางนี้ จะจนแค่ปากแค่มี ขอเพียงได้อยู่ในวง บอกเอาความฝันขอจบอยู่หลัง เหมือนฟ้ามีดานฝากฝันเหมารถมาส่ง หัวที่บ่พอ กับพ่อหัวหน้าวง ที่ใจ ส่งพ่อหัวหน้าวงแล้วเข้าวงหมอลำ